ในคลิปนี้เฟซจะพาทุกคนไป mod คีย์บอร์ด RK หกแปด Plus ตามสัญญา ให้เหมือนได้ตัวใหม่ไม่ซ้ำใครด้วยของราคาไม่แพงหาได้ง่ายๆ เตรียมขนมข้าวคีย์บอร์ดให้พร้อมแล้วไปนั่ง mod ด้วยกันกับเฟซค่ะสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนด้วยนะคะ ก่อนจะไปเริ่ม mod เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยนะ เตรียมของพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกจะเป็นการถอดชิ้นส่วนทั้งหมดออกก่อนค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่เคสเราสามารถดึงออกได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้ มาต่อกันที่ keycap เนี่ยเราจะใช้ที่ดึงอ่ะดึงออกมาให้หมดทั้งแผงเลยค่ะหมดแล้วเนี่ยเราจะเห็นสวิตช์เนาะก็ต้องถอดด้วยเหมือนกัน เพราะเรามีเปลี่ยนตัวใหม่นะคะ ซื้อมาแต่งพร้อม ส่วนไอ้ที่ใช้ดึงอยู่เนี่ยมันจะมีแถมมาให้ในตัวคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะคะ เราก็เอามาใช้ได้จะได้ประหยัดมากขึ้นตอนนี้เหลือแต่แผงโล่งๆแล้วเราจะไขน็อตที่อยู่ตรงแผงออกด้วยนะคะ เฟซจะพาแกะไปยันด้านในเลยไขน็อตแล้วเนี่ยมันจะยังดูเหมือนดึงไม่ได้สักเท่าไหร่นะคะ ต้องค่อยๆแงะนิดนึงน้องก็จะหลุดออกมาค่ะ แล้วเราจะเจอสายที่ต่ออยู่สองอัน จะเป็นสายแบตเตอรี่กับสายพอร์ตการเชื่อมต่อ ตรงนี้ก็สามารถดึงออกได้เลยนะคะ ระวังนิดนึง และไขน็อตอย่างสุดท้ายตรงแผงวงจรเพื่อจะเอาเพจกับตัวแผงวงจรแยกกันค่ะ แค่นี้เราก็จะได้แผงวงจรเพียวๆมาแล้ว สิ่งที่จะพาทุกคน mod อย่างแรกนะคะ จะเป็น PE Foam Mod ค่ะ จะเป็นการเอาแผ่นโฟมเนี่ยมาแปะไว้ตรงหน้าแผง พี ซี บี นะคะ ตัวแผ่นโฟมอันนี้เนี่ยเขาจะมากับของเพื่อจะช่วยการกระแทกนะคะ เฟซไม่ได้ซื้อเอานะ แต่ใน Shopee ก็มีขายอยู่ สามสิบ บาทอะไรประมาณนี้ วิธีทำเนี่ยเราก็เอามาแปะตรงแผงวงจรของเราได้เลยนะคะ ทำการตัดอะไรให้เรียบร้อย แต่เฟซเนี่ยจะเอาสวิตช์ล็อกให้มันอยู่ก่อนนิดนึงค่ะ เหมือนเป็นการล็อกให้น้องเนี่ยคงที่ไว้แล้วเราก็ตัดได้เลย เมื่อให้พอดีกับขนาด พี ซี บี แล้วอย่าลืมตัดตรงพวก Space Bar หรือปุ่มยาวๆที่มี Stabilizer ด้วยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ PE Foam แล้วเราก็เอาเพจของเราเนี่ยมาไขน็อตกับอะไรให้เรียบร้อยเลยก็คือประกอบกลับเหมือนเดิม อย่าลืมเสียบสายด้วยนะคะ ไม่งั้นจะใช้งานแบบไร้สายไม่ได้เด้อทุกคน ไขน็อตอะไรให้เรียบร้อย แค่นี้ก็จะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขอพักไว้ก่อน เราจะมา mod อย่างอื่นกัน นั่นก็คือเคส อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่าเราจะ mod เคสให้ดูกันด้วยนะคะ ตัวเคสของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นพลาสติก ที่เฟซจะทำนั่นก็คือเอา masking tape มาแปะ เป็นอุปกรณ์ที่ราคาถูกนิดนึงนะคะม้วนละสามสิบบาทไปถึงร้อยกว่าบาท แถมเราไม่ต้องไปเหนื่อยพ่นสีด้วย เราก็สามารถแปะลงไปได้เลย ตรงนี้ต้องใช้เทคนิคส่วนตัวกันสักนิดนึงนะคะ ค่อยๆแปะไปใจเย็นๆ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ตรงบริเวณด้านหน้าอย่าลืมแปะให้ครบด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะดูแหว่งๆไปนะทุกคน อันนี้เอามาให้ดูตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ speed นิดนึง เพราะว่าตอนทำเนี่ยถ่ายเก็บไว้ไม่ได้เลย นั่งแบบโอ้โหแกะนู่นนี่นั่นเยอะมากๆ แล้วเลือกมาเป็นน้องคิตตี้นะคะ น่ารักมาก สีชมพู มุ้งมิ้งสุดๆ บอกเลยว่าวิธีนี้นี่ทำตามง่ายมากๆค่ะ แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เราก็ต้องเปลี่ยนสวิตช์กันด้วย จริงๆตรงนี้ค่อนข้างจะเปลืองงบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากประหยัดงบจริงๆ เอาตัวเก่ามา lube ก็ได้ ตัวนี้เฟซจะใช้สวิตช์ของแบรนด์ THIC THOCK นะ น่าจะใช่ แต่จำชื่อรุ่นไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วกัน เป็นสวิตช์ linear ค่ะ สีน่ารักดี ชมพูม่วงๆ และเข้ากับเคสของเรานะคะ ที่เป็นคิตตี้สีชมพู เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่น้องให้ครบแผงก่อนละกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสวนมันม่วง ชมพูชมพูน่ารักมาก เรื่องของ feel การกดตัวนี้จะเป็น linear หนึ่งจังหวะนะคะ เฟซซื้อมาเพราะสีล้วนๆเลยทุกคนไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก หน้าตาแลนน่ารักมุกมิกมากเลย เรื่องของ Sound Test นะคะ ใครอยากฟังเลื่อนไปฟังกันได้ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหลือแต่ keycap นี่เราซื้อกล่องนี้มานะคะ ราคาประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทจากร้าน Hardwareizer เป็น keycap พี บี ที ค่ะ มีฟอนต์ไทยแล้วก็ลวดลายน่ารักด้วยใครที่ชอบแบบมินิมอลหน่อยๆเนี่ยน่าจะถูกใจกัน เราจะได้แบบครบแผงเลยนะคะ ก็เอามาใส่กับคีย์บอร์ดได้ ขั้นตอนนี้สามารถเอาใส่ได้เลย ส่วนใหญ่คน mod เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยน keycap กัน ตามให้คีย์บอร์ดของเราเนี่ยดูมีอะไรที่แบบน่าสนใจมากขึ้น น่าใช้มากขึ้นนั่นเอง ใครอยากได้เดี๋ยวแปะวาไปให้ใต้คลิปนะคะ ขออนุญาตไปใส่น้องก่อน อ่าและนี่ก็คือหน้าตาของน้องคีย์บอร์ดคิตตี้ของเราเป็นไง RK หกแปด Plus ตัวใหม่เวอร์เวอร์ปะดูดีไม่ไหว ส่วนใหญ่อุปกรณ์ในคลิปนี้เพชรบอกเลยนะ มันเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆจริงๆ ถ้าไปซื้อเนี่ยราคามันก็ไม่ได้แรงมากด้วย แต่อุปกรณ์ที่เป็นเฉพาะเจาะจงสำหรับ keycap เอยสวิตช์เอยมันราคาสูงนะคะ แนวทางอื่นมันก็จะมีแบบเอาสวิตช์ไป lube ก็ได้ keycap เดิมก็สามารถใช้ได้ เปลี่ยนเคสแปะนู่นนี่นั่นเอาอะไรประมาณนี้ ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกคนได้นะคะเฟซไม่ค่อยเจอคนเอา masking tape เนี่ยมาใช้เป็นเคสอะไรแบบนี้กันมาก แต่มีข้อสังเกตนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดใครอยากใช้เทปแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องเลือก masking tape ที่มันใหม่ๆนะนะคะ แบบมีกาว เฟซไม่ได้ใช้น้องอันนี้นานมากแล้วน้องจะหลุดบ่อยค่ะทำให้ตอนพิมพ์งานหรือว่าตอนใช้งานเนี่ยมันมาขูดกับตรงมือนิดนึง มันลอกขึ้นมาอะไรประมาณนี้ แต่โดยรวมก็คือน่ารักมากทุกคน ยังไงก็ลองเก็บไปเป็นแนวทางกันดูนะคะ ใครที่กำลัง อยาก mod ตัว RK หกแปด Plus กันอยู่ หรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ด RK รุ่นอื่นๆก็ได้ เดี๋ยวเฟซมารวมราคาให้ฟังแล้วกันนะคะสำหรับของที่ใช้ในคลิปวิดีโอนี้ PE Foam ไม่ได้ซื้อมา เจอมาจากกล่องนะคะ ที่เขาใส่อุปกรณ์นู่นนี่นั่นมาแล้วเป็นการกระแทกแล้วก็เอามาใช้ แล้วก็จะมีเทปค่ะจริงๆก็มีอยู่แล้ว แต่มันก็จะตกอยู่ม้วนละประมาณ หนึ่งร้อย บาท ส่วนสวิตช์เนี่ยเฟซก็ทำการซื้อมานะคะ ทั้งหมด หกสิบแปด ตัวอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาท และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ keycap ค่ะ ได้มาประมาณ เก้าร้อย นะทุกคน ช่วงโปรโมชั่นอะไรแบบนี้ ตีราคาแล้วก็อยู่ที่ สามพันหกร้อย ค่ะ เอ้าไปมาแพงกว่าบอร์ดเฉยเลย จริงๆใน choice อื่นเนี่ยมันยังมีให้เลือกอีกเยอะมากๆเลยนะคะ ลองไปส่องกันได้ เก็บไปเป็นแนวทางดูเผื่อใครแบบเอ้ยอาจจะชอบ keycap ราคาถูกกว่านี้ก็ได้ หรือใครจะชอบสวิตช์เดิม หรืออยากได้สวิตช์ใหม่ที่ราคาถูกกว่านี้ คือมีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากๆนะคะในทุกวันนี้อ่ะก็จะเป็นวันนี้สำหรับคลิป RK หกแปด plus mod ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันนะคะ กินขนมกินข้าวดูคลิปนี้ไปก็คงเพลิน ก่อนจะจบคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟัง sound test กันแล้วก็ปิดคลิปทุกคน บ๊ายบาย